สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยสงสัยนะครับ คือโค้ด Bitcoin เนี่ยมันเป็น Open Source ใช่ไหมครับ ใครๆก็เข้าไปดูได้ แล้วถ้าแบบนั้นทำไมเราไม่แค่เอ่อ copy โค้ดมาเลย สร้าง Bitcoin ทู ที่เหมือนเป๊ะๆแล้วทุกคนก็หันไปใช้เหรียญใหม่นี้แทนซะเลยล่ะครับ ฟังดูเหมือนจะง่ายๆเนอะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือในทางเทคนิคเนี่ย การ Copy Code มันทำได้จริงค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Bitcoin มัน เออมันมีค่าเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่ตัวโค้ดเยอะเลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่า network effect หรือพลังของเครือข่าย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความเชื่อมั่นค่ะ ที่มันสั่งสมมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว ซึ่ง สอง อย่างนี้แหละค่ะที่มันกด copy paste ไม่ได้เหมือนโค้ดโปรแกรม
อ๋อ Network Effect กับความเชื่อมั่น น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่ Network Effect ก่อนเลยไหมครับ มันคืออะไรล่ะครับ
ได้ค่ะ นึกภาพตามง่ายๆเลยนะคะ เหมือนพวกแอปแชทอย่าง Line หรือโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ก็ได้ค่ะ ถ้ามีเราใช้คนเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมคะ แต่พอยิ่งมีเพื่อน มีคนรู้จักมีร้านค้าเข้ามาใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่า คุณค่าของแพลตฟอร์มนั้นมันก็ยิ่งสูงขึ้นตาม Bitcoin ก็หลักการคล้ายๆกันเลยค่ะ มูลค่าของมันเนี่ยไม่ได้มาจากโค้ดอย่างเดียว แต่มันมาจากระบบนิเวศทั้งหมดเลย ทั้งคนใช้เป็นล้านๆคนทั่วโลก กลุ่มนักขุดหรือ miners ที่คอยดูแลระบบให้ปลอดภัย กระจายตัวกันอยู่ทั่วโลก นักพัฒนาที่คอยอัปเดตแก้บั๊กต่างๆ ตลาดซื้อขายหรือ exchanges ใหญ่ ๆ ที่รองรับการซื้อขาย ผู้บริการกระเป๋าเงินหรือ wallet จะเยอะแยะ แล้วก็ธุรกิจต่างๆ ที่เริ่มยอมรับบิตคอยน์มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเครือข่ายเป็นระบบนิเวศที่มันใช้เวลาสร้างมา เออ เกิน สิบห้า ปีแล้วค่ะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ แปลว่าต่อให้เราสร้าง Bitcoin ทู ขึ้นมา โค้ดเหมือนเป๊ะเลย แต่การจะสร้างชุมชนหรือระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ย ให้มันใหญ่เท่าของเดิม โอ้โห มันคงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในเวลาสั้นๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การจะสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันต้องใช้ทั้งเวลา ทรัพยากร และที่สำคัญสุดๆเลย คือความไว้วางใจจากคนจำนวนมหาศาลค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่ปัจจัยที่ สอง ที่เราพูดถึงกัน คือเรื่องความเชื่อมั่นหรือ trust นี่แหละค่ะ
ครับครับ แล้วเรื่องความเชื่อมั่นนี่มันเข้ามาเกี่ยวได้ยังไงอีกครับ นอกจากเรื่องเครือข่ายที่ต้องใช้เวลาสร้าง
คือบิตคอยน์ตัวจริงเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองมานานมากแล้วนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการโจมตี ผ่านความผันผวนมาเยอะ แต่มันก็ยังทำงานได้อยู่โดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครสั่งปิดได้ ไม่มีใครควบคุมได้โดยตรง คนก็เลยเชื่อมั่นในกฎพื้นฐานของมัน โดยเฉพาะกฎสำคัญเรื่องอาความขาดแคลนหรือ scarcity ที่มันถูกจำกัดจำนวนไว้ตายตัวเลย แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญไม่มีทางเพิ่มได้อีก นี่แหละค่ะที่ทำให้หลายคนมองว่ามันเหมือนทองคำดิจิทัล คือมันหายาก มีจำกัด
อ๋อ เข้าใจประเด็นเรื่องพิสูจน์ตัวเองแล้วครับ แต่สมมุติเล่น ๆ นะครับ ถ้า Bitcoin สอง ที่เราสร้างใหม่เนี่ย เราประกาศเลยใช้โค้ดเดิมเป๊ะจำนวนเหรียญ ยี่สิบเอ็ด ล้านเท่ากันเป๊ะ ๆ เลย ทำไมทำไมคนถึงจะยังไม่เชื่อถือมันล่ะครับ ในเมื่อมันก็เหมือนกันทุกอย่าง
เพราะมันเป็นของใหม่ที่ยังไม่มีประวัติศาสตร์ค่ะ ความเชื่อมั่นมันไม่ได้เกิดจากการประกาศเปล่าๆ แต่มันเกิดจากการเห็นกับตา การใช้งานจริงว่ามันทำงานได้น่าเชื่อถือ สม่ำเสมอมาเป็นเวลานาน การมีอยู่ของบิทคอยน์ตัวแรกที่แข็งแกร่ง และพิสูจน์ตัวเองมาแล้วเนี่ย มันทำให้บิทคอยน์สองดู เอ่อ ไม่มีความจำเป็นไปเลย เหมือนเรามีน้ำดื่มยี่ห้อดังที่คนดื่มกันทั่วประเทศ ไว้ใจมานานแล้ว ต่อให้มียี่ห้อใหม่โผล่มาบอกว่า เนี่ยน้ำเราคุณภาพเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ราคาเท่ากันด้วย คนส่วนใหญ่ก็คงยังเลือกหยิบยี่ห้อเดิมที่คุ้นเคยแล้วมั่นใจอยู่ดีหรือเปล่าคะ
อืม จริงด้วยครับ เห็นภาพเลย เหมือนร้านอาหารเจ้าประจำที่กินมาตั้งแต่เด็ก ต่อให้มีร้านใหม่มาเปิดข้างๆ ทำเหมือนกันเดะ เราก็ยังอยากเข้าร้านเดิมอยู่ดี เพราะความผูกพันความไว้ใจ
ใช่ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย
แล้วในอดีตที่ผ่านมามันเคยมีความพยายามแบบนี้ไหมครับ ที่จะสร้างเหรียญที่แบบคล้ายๆ หรือพยายามจะดีกว่าบิตคอยน์
มีค่ะ มีเยอะเลย โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าการ fork หรือการแตกแขนงออกมา คือการเอาโค้ด Bitcoin ไปปรับปรุงหรือพัฒนาต่อยอดในแนวทางที่ต่างออกไป ตัวอย่างดังๆ ก็เช่น Bitcoin Cash หรือ บี ซี เอช ที่เขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องความเร็วในการทำธุรกรรม โดยการเพิ่มขนาดบล็อกให้ใหญ่ขึ้น หรืออย่าง Litecoin แอล ที ซี ที่ปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมบางอย่างให้ขุดง่ายขึ้นหน่อย หรือทำธุรกรรมเร็วกว่านิดนึง
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ พวกเหรียญ fork เหล่านี้
ถึงแม้เหรียญพวกนั้นอาจจะมีข้อดีทางเทคนิคบางอย่างนะคะ หรือแก้ปัญหาบางจุดของ Bitcoin ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีเหรียญไหนเลยที่สามารถก้าวขึ้นมาแทนที่ หรือแม้แต่จะท้าทาย Bitcoin ตัวจริงได้อย่างจริง ๆ จังๆ สาเหตุหลักๆ ก็วนกลับไปเรื่องเดิมเลยค่ะ คือการขาด Network Effect ที่แข็งแกร่งเท่า แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นที่หยั่งรากลึกเหมือน Bitcoin ดั้งเดิม อย่างเคส Bitcoin Cash เนี่ย การเปลี่ยนแปลงนั้นถึงกับทำให้ชุมชนแตกแยกกันรุนแรงเลยนะคะ เครือข่ายมันเลยไม่ได้แข็งแกร่งเท่าเดิม
โหแสดงว่าแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้บิตคอยน์มันยังยืนหนึ่งอยู่ได้เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องโค้ดที่ใครก็ก๊อปได้เลย แต่เป็นสิ่งที่มันจับต้องยากกว่านั้นเยอะ คือเครือข่ายผู้ใช้งานกับความเชื่อมั่นที่มันสร้างสมกันมาเป็น สิบ สิบ ปี
ถูกต้องที่สุดค่ะ Bitcoin มันเลยเป็นมากกว่าแค่เทคโนโลยีไปแล้ว มันเหมือนกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม ทางเศรษฐกิจที่มีรากฐานมาจากความเชื่อในระบบกระจายศูนย์ และ Network Effect เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น เออเหมือนเป็นกำแพงเมือง เป็นกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆ ยากค่ะที่ใครจะมาลอกเลียนแบบหรือมาทำลายลงได้ง่าย ๆ
ครับ วันนี้เราเจาะลึกกันนี่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า พลังของเครือข่ายกับความเชื่อมั่นนี่มันสำคัญจริง คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือแล้วถ้ามันไม่ใช่การสร้าง Bitcoin สอง ขึ้นมาแข่งตรงๆ แบบนี้ มันพอจะมีปัจจัยหรือการเปลี่ยนแปลงแบบไหนไหมครับ ที่อาจจะเข้ามาท้าทายสถานะของ Bitcoin ได้ หรืออาจจะทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่นๆ ก้าวขึ้นมามีความสำคัญมากๆ ในอนาคตได้บ้างครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ ข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเหรียญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ดูมีแววหรือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้พยายามบอกว่าตัวเองเป็นบิตคอยน์ที่ดีกว่านะคะ แต่เขาจะมุ่งไปที่การสร้างคุณค่าในด้านอื่น ๆ ไปเลย หรือแก้ปัญหาในจุดที่บิตคอยน์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำ เช่น อาจจะเน้นการใช้งานในโลก DeFi หรือการเงินแบบกระจายศูนย์มาก ๆ หรืออาจจะไปทาง GameFi ที่เป็นเรื่องเกมโดยเฉพาะ หรือบางตัวก็เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวแบบสุด ๆ ไปเลย คือเหมือนกับว่าเขาพยายามหา niche หรือหาจุดยืนของตัวเองให้เจอ แทนที่จะพยายามเป็นทองคำดิจิทัลอันที่สอง ซึ่งดูแล้วมัน เอ่อแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ คือหาทางของตัวเองไปเลย ไม่ต้องมาแข่งในสนามเดียวกัน ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ทำให้เข้าใจความแข็งแกร่งของ Bitcoin ในมุมที่ลึกซึ้ง กว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีจริง ๆ ครับ Money Skills เป้าหมายหลัก ๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี